โอเค สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาเช้านะครับของวันใหม่นะประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ ที่ ยอดดอยปุยหลวงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศนะครับ พระอาทิตย์นะครับกำลัง นะครับ ขึ้นนะครับเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะครับ อยากจะเก็บให้ นะเพื่อนๆได้ ชมนะครับ ได้เห็นบรรยากาศครับ สวยงามนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ต้องมาสัมผัสเองนะครับ ต้องมาสัมผัสเองนะครับ ครับพระอาทิตย์ขึ้นตรงจุดที่สูงที่สุดของแม่ฮ่องสอนครับ ครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ เวลาเช้าแบบนี้นะครับ เย็นสบายนะครับ ครับ ทะเลหมอกนะครับ ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวแทนแพนกล้องให้ดูนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ทะเลหมอกกำลังสวยงามเลยนะครับ โอ้ เป็นความรู้สึกที่ สดชื่นนะครับ สดชื่น นะครับ อยากให้ทุกคนได้ มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตรงจุดแห่งนี้นะครับ เห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยงามเป็นระยะไกลนะครับ มองเห็นไปทั่วสารทิศเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ แทนจะ พาทุกคนครับไปที่ ดอยหงอนไก่นะครับ ซึ่งเป็นดอยที่อยู่ด้านหลังแทนนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรง ด้านหลังที่แหลมๆนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าไปเที่ยวชมที่น่าไปสัมผัสนะครับ เราสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ไม่แพ้จุดนี้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเพื่อนๆติดตามแทนไปนะครับ เดี๋ยวแทนจะพาไปชมนะครับ ว่าจะสวยงามเพียงไหนนะครับ แล้วก็ทางจะยากลำบากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยเติมพลังเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะ เดินทางไปที่ ดอยหงอนไก่นะครับ ใช่ไหมพี่อ่าดอยหงอนไก่นะครับ อยู่ไม่ห่างจากตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกประมาณสักสองกิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ นะครับ ตอนนี้เราจะไปชมบรรยากาศที่ดอยหงอนไก่นะครับ โอเค ตอนนี้ไกด์เราพร้อมแล้วนะไกด์ไม่ยิ้มแล้วไกด์ <laughs> โอเคครับผม พร้อมแล้วเดินทางมาเลยครับผม ไปเลย นะฮะ ด้านหลังแทนโน้นนะครับเพื่อนๆ อ่าโน่นครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆโน่นครับ อ่าที่เราจะไปวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็มา ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆก่อน เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ เพื่อนๆครับตอนนี้ แทนนะครับเดินทางมาใกล้จะถึงจุด สุดท้ายของ ดอยหงอนไก่นะครับเป็นจุดสุดท้ายนะที่เราตั้งใจจะมานะ เดี๋ยวอยากให้ชมภาพบรรยากาศด้านหลังนะ ดอยที่สูงที่สุดด้านหลังนะฮะเป็นดอยที่แทนไปเมื่อวานนี้เองนะครับ ดอยปุยหลวงฮะที่สูงที่สุดของแม่ฮ่องสอนฮะ เห็นครับวันนี้ก็ทะเลหมอกนะฮะก็ เริ่ม แตกตัวแล้วนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละฮะแต่บรรยากาศยัง สดชื่นเหมือนเดิมฮะเย็นสบายเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อบรรยากาศนะครับ
ชม
จากจุดชมวิวนะที่ยอดดอยหงอนไก่นะครับ สวยงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับก็ มาสักครั้งก็ดีนะครับมาชมสักครั้งหนึ่ง นะครับ ชีวิตเรามีครั้งเดียวนะครับอยากไปไหนก็ ไปเลยครับไม่ต้อง มองที่อุปสรรคนะครับ นะเดี๋ยว แก่มาครับไม่มีโอกาสได้ไป หรือไปไหวแต่ร่างกายไม่ไหวก็ไม่โอเคนะ <laughs> โอเคเป็นไงบ้างครับสวยไหมครับ นะครับเพื่อนๆ สำหรับทริปพาเที่ยวดอยหงอนไก่วันนี้นะครับก็ บรรยากาศอย่างที่ให้ทุกคนได้ชมไปนะครับ สวยงามครับ น่าเสียดายเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้มานะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบแนว adventure นะครับ แนวลุยๆนะฮะลุยป่าเดินป่านะครับ ก็มาได้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แทนก็ชอบครับชอบแนวนี้นะครับ ชอบแนวเดินป่านะครับ แนวความท้าทายแนว adventure อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่อยากมาก็มาได้นะฮะอย่าลืมนะครับถ้ามาก็ต้องติดต่อที่ทางชุมชนก่อนนะครับ ทางการท่องเที่ยวชุมชน เขาจะเป็นคนแนะนำแล้วก็มีไกด์นำเที่ยวนะครับให้กับเรานะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกับชุมชนนะครับ บ้านห้วยฮีนะครับ ตรงนี้ก็โอ้สุดยอดครับ ตอนนี้ลมพัดเย็นสบายนะครับ สบายเนื้อสบายตัวนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ช่อง TanDekdoy นะครับสำหรับทริปต่อไปนะฮะจะพาไปเที่ยวที่ไหนจะแนะนำตรงไหนนะครับ ก็รอติดตามต่อไปนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง TanDekdoy นะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อนๆดูได้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ